ผม ทะยานสู่ฟ้ามหาปลัยหวังว่าจะขึ้นได้นะ หวังว่าจะขึ้นได้นะ อุ้ยเดี๋ยวไปได้ไปได้ไปได้ เอ้ยตรงนี้มันมีตรงกลาง ขึ้นได้ยันรถยนต์อะ เย้ <laughs> ทำที่ขึ้นอย่างแจ่มอะโอ้โหดูดิ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ไม่เคยทำแบบนี้ <laughs> ทำที่ขึ้นโคตรแจ่มอ่ะท่านผู้ชมเราต้องมีความพยายามนะครับผมความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามจะตามเราไปอยู่ที่นั่นนะครับท่านผู้ชม <laughs> ไปลูกพี่ไป ไปไป อย่าจมนะ นี่เป็นไง พยายามยกล้อไว้นะครับ เดินได้ปะเนี่ยเดี๋ยวข้างหลังบั๊กว่ะไอ้ตรงกลางบั๊กว่ะ เราขับได้หรือเปล่านะ